Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะและสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เราอยู่กันที่ ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะฮะเป็นที่ปรึกษาขายอยู่ที่นี่นะครับผมก็ผมจะพาชม Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับผมราคาเนี่ย 1,922,000 บาท ราคาเนี้ยคือเป็นราคาที่แบบว่าราคาวัดใจนะลูกค้าจะถามว่าเอ้ยน้องราคานี้มัน รวมแต่งก็อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ราคานี้เป็นราคาที่ Ford กำหนดมานะฮะเป็นราคาโรงงานนั้นก็ไปเปิดลองไปเปิดในเว็บ Ford ดูได้นะว่าราคาเนี้ยรวมชุดแต่งไหมคันนี้เรียกว่า เป็นรถกระแสนะก็จะแต่งเป็นแนวแบบที่เรียกว่า วัยรุ่นดูไบใช่ไหมวัยรุ่นดูไบหลักของทรงนี้ก็คือว่า มันจะเป็นรถที่แบบเซ็ต โหลด ความสูงลงนะฮะ2 นิ้วนะซึ่งในการโหลดเนี่ยผมขอแนะนำว่าเป็นใช้เป็นเซ็ตโหลดดีกว่านะไม่แนะนำแบบ พวกตัดสปริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความคลาดเคลื่อนนะฮะถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยไปตัดสปริงนะสองข้างเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็ ค่า K ค่าอะไรเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมแนะนำว่าเป็นเซตโหลดเนี่ย2 นิ้วนะ2 นิ้วจบสวยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว เซตของ Profender เนี่ยเขาส่งออกนะทั่วโลกเลยนะครับเป็น ส่งไปหลายประเทศนะทำทั้งโช้คมอไซค์ทั้งอะไรต่างๆนานาอ่ะนอกเรื่องไปเยอะเลยอ่ะ ผมจะพาดูรถนะวันนี้เป็น Everest รุ่น Wildtrak นะครับผมขายดีมากรุ่นนี้นะฮะ ราคา1.9 ล้านเนี่ย ถือว่าสุดแล้วในบรรดา Ford นะฮะในบรรดา Ford เนี่ยนะครับ โคตรแพงนะแต่ว่าขายดีนะเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเครื่องยนต์คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะฮะ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมก็เป็นขุมพลังนะครับ ขุมพลังนี้จับคู่กับเกียร์ 10 สปีดนะ เห็นไหมเปิดปุ๊บดีดเลยฮะ ทรงแบบนี้เป็นไงฮะดูไบไหมฮะ <laughs> ก็เวลาลงรถมาจะหล่อหล่อประมาณนี้นะ คือถ้าคนไม่หล่อลงมาก็หล่อผมคิดว่าหล่อขึ้น 100% นะประมาณนี้ อ่ะ บางคนก็อาจจะแซวว่าเฮ้ย นี่นะครับปกติ ford ก็จะให้นี่มาใช่ป่ะ บางคนก็อาจจะแซวแต่ว่า มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมการที่จะเปลี่ยนโช้คพวกนี้บางทีเราต้องเลือกยี่ห้อนะครับเพราะว่า บางอันนี้แทบจะดีดหน้าเลยนะเปิดมาปุ๊บดีดดีดเลยฮะแล้วก็ บางยี่ห้อก็ พอปิดปุ๊บมันงับมือนะครับ ก็ต้องเลือกนะฮะต้องเลือกนิดหนึ่งนะครับผม การที่ Ford ไม่ได้ใส่อันนี้มาให้ก็ไม่ได้หมายความว่ารถมันแบบ กระจอกใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว มันตามท้องตลาดก็ไม่มีใครใส่ให้นะครับอันนี้ก็คือลูกค้าอยากได้เราก็ใส่ให้นะฮะ ก็ตัวนี้ผมเคยใช้นะรถผมใช้ตัวนี้ก็ มันเวลาประมาณสัก 2-3 ปีอ่ะมันโช้คมันมีอาการแบบเหนื่อยล้าแล้วก็แตกนะมันถ้าเราไม่มีตัวนี้นะฮะมันจะพยายามจะพับนะครับตัวนี้ดีนะเนี่ยตัวนี้คือแบบ ไม่ตึงมากนะครับก็โอเคเลยนะฮะ เครื่องยนต์นะมาดูเครื่องยนต์บ้างเครื่องยนต์เนี่ย 2.0 นะไม่ว่าจะเป็น Everest หรือว่าตัว Ranger Raptor อะไรก็ตามแต่เว้น V6 แล้วกันเว้น V6 ไว้อันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แล้วแต่ว่ามัน 2.0 เนี่ยจะไปจับคู่กับอะไรนะถ้าจับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะฮะเทอร์โบเดี่ยวก็จะเป็น 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับผมแต่ว่าถ้า 2.0 เนี่ยไปจับคู่กับ เกียร์ 10 สปีดแล้วก็เทอร์โบคู่ที่เป็น bi-turbo นะ bi-turbo ก็จะมีเทอร์โบเล็กกับใหญ่นะ turbocharger นะเทอร์โบเล็กเนี่ยจะเป็น turbocharger นะทำงานรอบต่ำนะครับไอเสียต่ำเทอร์โบเล็กทำงานนะฮะพอไอเสียสูง ตัวเทอร์โบเล็กเนี่ยจะช่วยเทอร์โบใหญ่ทำงานนะฮะก็ผสานกัน นะครับก็ รีดแรงม้าได้210แรงม้านะครับแรงบิด500นิวตันเมตรนะครับผมแต่ว่าถามว่า มันจะมีคำถามว่าลูกค้าชอบถามว่าเฮ้ยน้องไอ เครื่องยนต์ 2.0 เนี่ยที่เป็น6 สปีดเนี่ยมันขึ้นเขาไหวไหม <laughs> ซึ่งต้องตอบเลยว่ามันสบายๆนะถ้ารถไอติมขึ้นได้นี่คือ เอเวอเรสต์นะฮะ170แรงม้าขึ้นได้แน่นอนนะผมเห็นรถไอติมวิ่งชิวเลยนะภูทับเบิกเลยนะถ้าลูกค้าเคยไปนะคือว่า สำหรับรุ่นนี้ก็ให้เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะ AGM นะก็เป็นแบตเตอรี่แบบเจลนั่นแหละนะ แบตเตอรี่แบบเจลก็เหมือนกับเจลเซ็ตผมอะมันก็จะแบบข้นๆหน่อยนะเวลารถมันไปเอียงไปไต่ไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หกไม่เลอะเทอะนะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะแบบมีตะกั่วนะ เป็นโครงกิจค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ มันก็จะจ่ายไฟมากกว่าเดิมนะตัวนี้ค่อนข้างหนักนะราคาสูงด้วยนะแล้วก็มันจะชาร์จไวนะครับเก็บแบตได้นานเก็บประจุได้นานนะฮะ ตัว Ford Ranger เนี่ยพื้นฐานก็ทำมาจาก ตัวพวก T6 นะ T6 รหัส T6 ตั้งแต่ปี 2012 นะก็ของเราเนี่ยลุยน้ำ800มิลลิเมตรนะฮะ800มิลลิเมตรก็ประมาณ80เซนเนี่ยนานแล้วนะ แต่ว่าคันนี้นะทรงแบบดูไบก็คงไม่ลุยน้ำหรอกนะฮะก็โหลดลงมา2นิ้วก็อาจจะเหลือประมาณสัก700มิลก็คงไม่ใช่ปัญหานะฮะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันคันนี้แต่งอะไรบ้าง เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีมากเพราะว่ามัน บางยี่ห้อนะผมบอกเลยว่า โคตรตึงอ่ะมันแบบมันปิดแล้วมันงับปึ้งคือแบบตกใจตกใจครับผม เอเวอเรสต์รุ่น Wildtrak เนี่ยมี DNA มาจากตัว Wildtrak ที่เป็นกระบะนะครับ Ranger นะฮะ Ranger ก็คือ เขาจะเป็นกันชนแบบนี้นะตัว H นะฮะเห็นไหม ตัว H นะครับตัวนี้ก็ปกติ จะเป็นโทนกาไฟตรงนี้นะ จะเห็นเป็นตัว H ชัดเจนเลยนะครับคันนี้ wrap สีดำคุมโทนนะฮะ นี่ปกติเขาจะเป็นสีเหมือนกระจังหน้าแต่ว่าตัวนี้เรา wrap นะแบบสีดำนะครับตัวคางในปกติคางก็คือบริเวณนี้ คางปกติเป็นสีเงินนะเราก็ wrap ให้มัน คุมโทนเป็นแบบทรงแบบแนวดูไบมาเฟียผสมมาเฟียประมาณนี้หน้าก็คือ เน้น wrap สีคุมโทนนะฮะ มาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างมุมแบบ กว้างๆหน่อยนะฮะ คันนี้ก็คือโหลดลงไป2นิ้วนะครับก็ประมาณนี้นะ ผมสูง181นะรถเดิมๆเนี่ยสูงอยู่ที่185เซนนะฮะ โหลด2ก็ประมาณเหลือประมาณสัก170กว่านะสวยๆนะขึ้นลงสะดวกฮะ เนี่ยขึ้นลงนะสะดวกเลยนะฮะ ก็สำหรับแม่บ้านนะก็ขึ้นลงง่ายๆนะครับคันนี้ด้านข้างเนี่ยคุมโทนทั้งหมดเลยปกติตรงหูกระจกนะฮะ จะเป็นสีกาไฟนะตรงนี้นะฮะกาไฟนะครับก็มือเปิดตัวบันไดนะครับกาไฟนะอ่ะ มาดูส่วนของล้อยางบ้างนะครับล้อคันนี้ลูกค้า เลือกนะครับ ช่างเลือกด้วยนะลูกค้าเลือกเป็นล้อเวกนะ <laughs> ล้อเวกนะล้อเวกวิวนะนี่ ก็เป็นล้อ ที่อยู่ในกระแสนะฮะอยู่ในกระแสนะครับจริงๆล้อเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อแล้วก็หลายประเภทนะ ถ้าจำแนกที่วัสดุของล้อเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทเนาะนะก็เป็นล้อที่หล่อแบบ low pressure casting ก็คือล้อหล่อธรรมดานะเหมือนเราหล่อพระอะไรเงี้ยนะเราเอาโลหะมาแล้วก็หล่อเข้าไปในเบ้าหลอมนะฮะก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมแต่ว่าล้อตัวนี้ที่เป็น flow forming เนี่ย เราจะหล่อแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะสมมติว่าเราอยากได้ล้อกว้าง9นิ้วนะเราหล่อมา ประมาณ5นิ้วประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอ้ที่เหลือที่เป็นท้องล้อเนี่ย เราใช้วิธีการหมุนนะฮะหมุนแล้วก็ ปั่นนะครับใช้ความร้อนเป่าแล้วก็รีดนะครับให้ล้อซึ่งเราจะได้ล้อที่เป็น flow forming น้ำหนักเบานะ flow forming ก็เหมือนกับคล้ายๆกับหมุนนะหมุนนะ และอีกล้อหนึ่งประเภทที่แบบว่าราคาแบบ ราคากระโดดไปเลยนะกระโดดแบบ ขึ้นฟ้าไปเลยนะเป็นล้อ forged นะฮะล้อ forged ก็4วงนะครับแสนกว่าบาทประมาณนั้นเองนะฮะประมาณนั้นเองก็เป็นวัสดุเดียวกับนะฮะเป็นวัสดุเดียวกับ ปีกนก Raptor นะปีกนก Raptor เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมแบบ forged นะฮะใช้วิธีการปั๊มนะครับ ส่วนตัวล้อที่เป็นแบบนี้ถ้าเป็นล้อ forged เนี่ยก็ใช้วิธีการแบบ CNC นะครับผมใช้การเจาะการอะไรประมาณนี้นะครับผม ดอกยางคันนี้นะจะไม่เหมือนกับตัวของเดิมนะเป็นยาง RT นะครับผม RT เนี่ยจะ ถูกวางอยู่กึ่งๆระหว่าง MT กับ AT นะฮะ ถ้าคนสายที่เล่นรถเนี่ย AT ก็คือ All Terrain นะครับผมแต่ถ้ารถเดิมๆเนี่ยเขาเรียกว่า High Terrain นะฮะ ถ้าขยับขึ้นมานิดนึงแบบไม่มีเสียงแต่ว่าลุยได้ก็จะเป็น All Terrain นะครับผมแล้วก็ ตัว RT เนี่ยอยู่กลางระหว่าง MT นะเพราะว่าถ้า MT เนี่ยมันจะเป็นยาง mud นะครับ mud terrain ก็จะเป็นดอกบางๆใหญ่ๆนะฮะ ตัวนั้นเหมาะกับลุยนะครับลุยโคลนฝุ่นตลบ <laughs> งงไหม <laughs> ลุยโคลนฝุ่นตลบ <laughs> ตลกอะไรน้องตลกนะฮะ ก็ตัวนั้นก็จะเหมาะกับลุยแบบทางโคลนทางฝุ่นนะฮะมันคือยางเนี่ยมันจะจำแนกที่ประเภทของการไปลุยนะฮะ ตัว RT เนี่ยจะเป็นกึ่งๆนะครับเรียบทางเรียบได้นะทางเรียบถนนดำนะครับหรือว่าไปลุยก็ได้นะ ลุยขึ้นเขาปีนเขาเนี่ยได้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ล่องเขาก็ มันจะเล็กกว่าตัว MT นะครับก็ไม่ดังมากเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวยางโตโย RT เนี่ยเขาจะมีค่า tread wear ค่อนข้างต่ำนะแล้วก็เป็นยางเนื้อยางเนี่ยจะเป็นยางแบบค่อนข้างแท้ 100% นะฮะ แต่ว่าข้อเสียมีข้อเสียอยู่นะก็คือหมดไวนะหมดไวก็นะ ประมาณ หมื่น 20,000 อะไรแล้วแต่การวิธีการขับของลูกค้านะฮะ ตัวนี้มันจะสึกไวนะเพราะว่าเนื่องจากว่าด้วยความที่มันเกาะถนนแล้วก็รีดน้ำได้ดีนะฮะ เสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับมาดูช่วงล่าง คันนี้ใส่ชุดนะฮะชุดที่เป็น เขาเรียกว่า เซตโหลดนะเซตโหลดมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างก็ด้านหน้าด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีกนกนะฮะปีกนกก็เป็นปีกนกองศาที่ใช้โหลดสำหรับโหลดเลยนะถ้าเราโหลดแล้วเราไม่เปลี่ยนปีกนกเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ล้อมันจะแบะนะฮะเคยเห็นแบบวัยรุ่น สร้างตัวที่ว่าเป็นยีราฟแคระประมาณนี้ไหมเขาจะใช้วิธีการ ตัดสปริงแล้วก็ปีกนกไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าตัวรถพวกนั้นอ่ะมันจะไม่มีปีกนกที่แบบว่า support ในการโหลดนะฮะ ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับเพื่อมุมล้อด้านนี้มันจะต้องตั้งฉากกับพื้นนะพื้นโลกนะ เพื่อการเกาะ ถนนนะครับผม เปลี่ยนปีกนกแล้วเปลี่ยนอะไรอีกนะครับเปลี่ยนโช้คอัพนะครับตัวนี้เป็น 2.5 OEM นะครับ 2.5 หมายความว่าไงหมายความว่าตัวกระบอกของโช้คเนี่ยเป็น2ไซส์2 2.5 นิ้วนะครับผม ก็ มันจะมี 2.0 กับ 2.5 นะครับต่างกันก็คือไซส์ของกระบอกฮะ ก็ตัว 2.5 เนี่ยจะมีน้ำมันเยอะกว่านะนุ่มกว่านะครับผมแล้วก็บวกกับ ตัวกระบอก sub tank ที่มันมีเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ รถมันซับแรงกระแทกได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ ในโช้ค 2.5 OEM เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสปริงแบบ progressive นะสปริงแบบ progressive เนี่ยจะมี 2 ค่า K ในตัวเดียวนะถ้าเป็นถนนแบบเรียบๆแบบนี้ทางเรียบๆแบบ ธรรมดาธรรมดาถนนดำนะครับมันก็จะค่า K แรกจะทำงานนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบ เราขับขี่ไปถนนแบบที่เป็นขรุขระหน่อยแล้วจังหวะมีจังหวะหนึ่งที่มันตกแบบหลุมแบบแรงๆนะครับ มันก็จะเป็นค่า K ที่2นะฮะที่จะทำงานนะเพื่ออะไรเพื่อหยุดรถนะครับผมให้ ไม่ให้รถมันเด้งไปต่อนะก็ควบคุมรถไม่ให้แบบว่าเสียหลักนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวโช้คอัพนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสปริงโหลดนะเปลี่ยนสปริงโหลดทั้งยกเส้นนะครับผมเพราะว่า เราไม่แนะนำให้ตัดสปริงนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีในเรื่องของตัวประกัน หรือว่า warranty ที่แบบว่า อาจจะหมดกับ Ford นะครับ ถ้าเราไปตัดสปริงแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย Ford ไม่รับประกันนะฮะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนยกเซตเนี่ยก็ยังมีประกันในส่วนของ Profender นะ Profender เขาก็มีประกันให้นะครับผม มีประกันให้เพราะว่าตัวนี้เขาทำส่งออกนะมาตรฐานค่อนข้างดีนะครับผม ลืมเลยนะทรงสุลต่านที่จะขาดไม่ได้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเบรกนะครับผมนี่ชุดเบรกนะครับ 19Z นะมีทั้ง 19Z 20Z 21Z นะแล้วแต่ว่าจะเลือกนะครับผม rate ราคาเนี่ยประมาณ 200,000 บวกลบนะครับบวกลบจากอะไรบวกลบจากตัวดิสเบรกนะครับผมแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาดิสเบรกไซส์ไหนนะฮะ410 405 400นะครับผมประมาณนี้นะด้านหน้านะถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นด้านหลังก็จะอยู่ที่380นะครับผม380 400 405 410ประมาณนี้นะแล้วแต่เลือกนะครับผมก็ ถ้าเลือกแถวบนก็จะแพงนะเหมือนปลาหมึกใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ ก็ด้านข้างนะด้านข้างก็คุมโทนเรียบร้อยนะคันนี้คุมโทนนะ ราวหลังคาตัวนี้ก็ทำสีนะครับมี2วิธีคือทำสีกับ wrap นะมาดูในส่วนของล้อหลังนะครับผมล้อหลังก็ใส่ลายเดียวกับล้อหน้านะ <laughs> ใครคนบ้าที่ไหนก็จะใส่ คนละลายใช่ไหม ล้อเวกนะนี่เวก ถ้าเป็น ล้อที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ล้อฟอสมันจะดูยังไงใช่ไหมข้อแตกต่างคือล้อฟอสเนี่ยก้านจะบางนะก้านจะบางกว่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัววัสดุที่ทำล้อเนี่ยมันแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งคือมันจะสามารถทำบางได้ทำแบบบางเฉียบนะฮะ ก้านบางรอยต่อบางนะครับทำได้หมดเลยนะแต่ว่า วัสดุที่เป็นแบบว่าอลูมิเนียมแบบหล่อหรือว่าวิธีการผลิตโดยวิธี low pressure casting เนี่ยมันจะต้องแบบมีความหนานะใช้ความหนาของก้านเนี่ยชดเชย ความแข็งแรงของตัวล้อนะด้านหลังคันนี้ใส่จาน 380 นะฮะตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปั๊มนะฮะปั๊ม 4 pot นะฮะพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับผม เป็นไฟท้ายแบบ Signature นะซึ่งตัวรุ่น 10 ไม่มีหรอกนะฮะก็สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ผมก็ใส่เป็นท่อ HKS นะเพิ่มแรงม้า 5 ตัวนะตัวนี้ 5 ตัวเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีใบให้นะมีใบรับประกันให้มีใบแบบว่า บอกว่ามันค่าเดซิเบลเท่าไหร่เนี่ยเอาให้ตำรวจดูได้นะเพราะว่า ตัวนี้นะครับผมไม่ได้เกินกฎหมายกำหนดนะเพิ่มแรงม้าด้วยเสียงก็จะหล่อๆนะครับผมเป็น ตัวท่อพักนะมันจะเล็กลงนะครับผมอ่ะรุ่นนี้จะมีฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีด้วยนะครับ รุ่นนี้จะมีฝาท้ายแบบ hands-free นะครับผมกดเอาแต่คือผมไม่ค่อยมีดวงกับการแบบ เตะแล้วเปิดนะ จริงๆมันทำได้นะนี่อุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ที่อยู่ อันนี้ผมกดเอาดีกว่านะอุปกรณ์ที่อยู่ในรถเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเบรกชุดเบรกชุดโช้คอะไรเนี่ย ถ้าเราแต่งประมาณนั้นคือของเดิมคือลูกค้านะครับผมอ่ะ ดูภายในกันดีกว่า นี่ภายใน มาถึงภายในกันนะครับภายในของตัว Everest Wildtrak เนี่ยก็จะแตกต่างกับ ตัวไทเทเนียมก็คือว่าโทนแต่งเขาจะเป็นแบบ ออกสีด้านๆเนี่ยนะเนี่ยตัวเบาะมันจะเป็นด้านๆนิดนึงแล้วก็ตัวด้ายเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะฮะนี่แต่ว่ารุ่นนี้เหมือนกันก็คือว่ามันจะมีซันรูฟนะฮะมีซันรูฟนะครับผมแล้วก็หน้าจอเนี่ยกลาง12นิ้วนะครับผมหน้าจอด้านหลังเนี่ยนะ12นิ้วเหมือนกันนะตรงนี้นะฮะ แล้วก็หัวเกียร์แบบ e-shifter นะครับผมเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะครับเห็นไหม แล้วก็มีโหมด TMS นะครับผมรุ่นนี้ถอยจอดได้นะแล้วก็มีนี่ wireless charger นะ airbag 7ใบเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยออปชันเนี่ยจะมี adaptive cruise control นะฮะมี lane centering นะครับผมแล้วก็มี ขับเองเบรกเองนั่นแหละแล้วก็มีเปิดไฟหน้าออโต้เปิด สูงต่ำออโต้นะครับผมมี อะไรอ่ะ เยอะอ่ะมีเยอะมีระบบ ROM มี เตือนรถในจุดบอด blind spot มีระบบ AEB นะฮะ AEB เนี่ยเป็นระบบที่เบรกด้านหน้านะครับผมเวลาเราขับขี่แล้วเผลอเรา มันก็จะเบรกเองให้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีระบบ CTS นะฮะเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะ เบรกให้นะครับผม ระบบคือค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งประมาณสัก3 ชั่วโมงได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ Airbag 7ใบด้วยนะ
3 2 1
สำหรับพี่ๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะอยากได้รถแหละนะฮะก็สามารถทักหาผมได้เบอร์โทร 0917618526 ID Line @watford168 นะครับผมก็ ผมอยู่ที่ ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะ3 ปีซ้อน ถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็นัดหมายก่อนแล้วก็เราเดี๋ยวมาดูรถแต่งกันนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผมไม่ต้องจองนะโปรโมชั่นมีหลายแบบนะมีทั้งแบบว่าออกรถดาวน้อยนะครับดาวเยอะดอกเบี้ยต่ำสูงอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่ลูกค้าจะ พูดคุยกันนะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยกดทีเดียวพอนะกด2ทีไม่เอานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You